พี่สแน็คมายมีคำถามที่คาใจมากนะช่วงนี้ ใครๆก็พูดว่า แพ้เสียงในหัวอีกแล้ว พูดเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาเหมือนบ่นอากาศร้อนน่ะ แต่แบบเสียงอะไร อยู่ดีๆ เราก็แพ้มันได้เหรอ
<laughs> จริงนะ เดี๋ยวนี้คำนี้มาแรงมาก ทั้งที่มันเป็นเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน แต่กลับทำเอาเราหมดแรงก่อนเริ่มอะไรจริงๆซะอีก เหมือนมันมีพลังพิเศษยังไงก็ไม่รู้
ใช่ มันเป็นเสียงที่ไม่มีใครได้ยิน แต่เรารู้สึกเหมือนมันดังมาก แบบตะโกนในใจว่า อันนี้เหมาะกับเราที่สุด สีนี้ยังไม่มีซื้อเลย ซื้อเลย ซื้อเลย แล้วเราก็แพ้เสียงในหัว ควักตังค์ซื้อทันที ทั้งที่ไม่จำเป็นขนาดนั้นด้วยซ้ำแบบเสียงนี้มันเป็นตัวแทนฝ่ายขายที่เก่งที่สุดเท่าที่เคยเจอเลยนะพี่
นี่แหละตัวอย่างชัดเลย เสียงที่รู้จังหวะจะกดปุ่มเรา รู้ว่าอะไรทำให้ใจอ่อน รู้ว่าเราจะแพ้คำว่ายังไม่มีสีนี้ทันที มันเหมือนระบบภายในสมองที่คิดเร็วกว่าที่เราจะตั้งสติได้อีก
แล้วมันก็น่าประหลาดนะพี่ เพราะเสียงนี้มันไม่ใช่คนนะ มันคือเราเอง แต่มาในเวอร์ชั่นที่เหมือนรู้ทุกรหัสผ่านทางอารมณ์ พูดอะไรนิดเดียวก็พร้อมทำเราหลุดแผนได้เลย
เพราะมันเป็นฟังก์ชันที่ฝังอยู่ในสมองเรานี่แหละ ทำงานแบบอัตโนมัติ บางทีก็ช่วยเตือน แต่หลายครั้งก็ทำงานเกินหน้าที่ กลายเป็นทั้งผู้กำกับ ทั้ง commentator ทั้งผู้ช่วยตัดสินใจ แบบที่เราไม่ได้เชิญ
ไมค์ก็เลยอยากรู้จริงจังนะ ว่าเสียงในหัวมันคืออะไรกันแน่ เป็นความคิด เป็นสัญชาตญาณ เป็นความกลัว หรือเป็นอะไรที่ติดมากับสมองตั้งแต่ก่อนเราจำความได้หรือไง แล้วทำไมคนยุคนี้ถึงแพ้มันง่ายแบบนี้ด้วย ทั้งที่วันนี้เราก็ต้องรับมือเรื่องจริงเยอะแยะอยู่แล้ว
นี่แหละคำถามที่สำคัญ เพราะถ้าเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร เราก็จะรู้สึกเหมือนถูกมันลากไปเรื่อยๆ แบบไม่รู้เหตุผล ทั้งที่จริงมันมีที่มา มีหน้าที่ และมีเหตุผลทางสมองของมันอยู่
งั้นตอนนี้เราก็เหมือนกำลังจะเปิดไฟฉายส่องดูตัวการเลยนะว่ามันเป็นใครมาจากไหน แล้วทำไมคนทั้งรุ่นถึงบอกว่า เจอมันบ่อยกว่าเจอผู้คนจริง ๆ ในชีวิตประจำวันอีก
ประมาณนั้นเลย เสียงในหัวไม่ใช่ตัวร้าย แต่ถ้าเราไม่รู้จักมันดีพอ มันก็พร้อมจะขึ้นมาแย่งตำแหน่งผู้ควบคุมชีวิตเราแบบเงียบ
และนี่คือ MindSnack ที่เราเอาเรื่องวิดๆมาย่อยให้กรุบกรอบเหมือนขนมชิ้นเล็ก ๆสำหรับสมอง
ๆ ไม่ต้องเคี้ยวเยอะ แต่ฟังแล้วสมองสดชื่นแน่นอน
งั้นวันนี้เรามาชวนกันตั้งคำถามว่าทำไมเสียงในหัวของคนยุคนี้ ถึงไม่ได้แค่ดัง แต่มันเหมือนกำกับอารมณ์ ความมั่นใจ และการตัดสินใจของเราตลอดวัน
พี่สแน็คมายอยากรู้เลยว่า ในมุมวิทยาศาสตร์นะ เสียงในหัวมันเกิดขึ้นได้ยังไง สมองเราเปิดไมค์เองเหรอ หรือมันมีศูนย์ควบคุมอะไรอยู่ข้างใน
โอ้เรื่องนี้สนุกมากมาย เพราะจริง ๆ แล้วเสียงในหัวมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า inner speech หรือการพูดเงียบ ๆ กับตัวเองนะ มันเป็นระบบที่เกิดขึ้นเวลาสมองกำลังประมวลผลข้อมูล แต่ไม่ออกเสียงจริง สมองจะใช้โครงข่ายเดียวกับการพูด แค่ปิดลำโพงเท่านั้นเอง
อ้าว แบบนี้แปลว่า ตอนที่เราเถียงกับตัวเองในหัว สมองเรากำลังพูดจริง ๆ แต่ไม่ปล่อยเสียงออกนอกปากเหรอ
ใช่เลย ประมาณนั้น สมองใช้พื้นที่เดียวกับเวลาพูด อย่างเช่น Broca's area ที่เกี่ยวกับการสร้างภาษา พอมันทำงาน เราก็เหมือนกำลังพูดเวอร์ชันเงาเงาๆอยู่ข้างใน นี่แหละเหตุผลว่าทำไมมันเหมือนเสียงจริงมาก แต่ไม่มีใครได้ยินนอกจากเรา
ว้าว นี่มันก็ไม่ใช่สิ่งลึกลับเลยใช่ไหม มันเป็นเหมือนระบบคุยกับตัวเองในร่างกายมนุษย์นั่นแหละ
ถูกต้อง แต่ความสนุกคือทำไมมันโผล่มาตอนไหนก็ไม่รู้ ซึ่งเกี่ยวกับหลายโซนในสมองทำงานร่วมกัน เช่น โซนคิดล่วงหน้า โซนประเมินสถานการณ์ โซนจำความผิดพลาดเก่าๆ และโซนเตือนภัย ทั้งหมดเนี้ยมารวมเป็นเสียงข้างในที่เราคุ้นเคย
แล้วมันมีหน้าที่จริงๆไหมคะ หรือมันแค่โผล่มาป่วนเราเล่น
มีหน้าที่เยอะมากนะ ไว้ช่วยให้เราวางแผน คิดก่อนทำ ประเมินทางเลือก หรือทบทวนเหตุการณ์ แต่ระบบมันมีความขี้ระแวงติดตัวมาตั้งแต่ยุคมนุษย์ล่าสัตว์แล้วนะ
ความขี้ระแวงแบบเดินป่าต้องคอยระวังอันตรายเหรอ
ใช่เลย ยุคนั้นสมองต้องสแกนภัยตลอดเวลา หากมีเสียงกิ่งไม้หักต้องตีความทันทีว่ามีสัตว์นักล่าหรือเปล่า สมองมนุษย์เลยพัฒนาระบบประเมินแบบเร็วมากๆ จนมีลักษณะคิดก่อนเชื่อก่อนอยู่แล้ว เสียงในหัวจึงมี DNA แบบนั้น มันเร่งคิดก่อนเพื่อความปลอดภัย
อ๋อ แบบนี้แปลว่ามันไม่ได้อยากขัดใจเรา แต่เป็นโหมดระวังไว้ก่อนที่ติดมากับวิวัฒนาการ
ถูกต้อง แต่ปัญหาคือโลกยุคนี้ไม่มีเสือในป่าแล้ว แต่มันมีข้อมูลมหาศาล กระแสออนไลน์ คะแนน รีวิวการเปรียบเทียบชีวิตคนอื่นอยู่ตลอดเวลา สมองใช้ระบบเดิม แต่มาเจอโลกใหม่ที่มีความเครียดแบบใหม่ๆ ก็เลยตีความทุกสิ่งเป็นสัญญาณต้องคิดเยอะไปหมด
โอ้ แบบนี้นี่เอง มันเลยดังขึ้นเพราะสมองคิดว่าเรากำลังอยู่ในสภาพที่ต้องระวังตลอดเวลา ทั้งๆที่บางทีแค่จะเลือกเสื้อยืดสีไหน
<laughs> ประมาณนั้นเลย มันเหมือนระบบเตือนภัยที่ไวไปนิด เพราะมันถูกกระตุ้นตลอดวันโดยสิ่งเร้า เช่น notification เด้ง ข่าวร้าย โพสต์คนอื่นประสบความสำเร็จ ความเห็นที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดี สมองแปลทั้งหมดเป็นสัญญาณต้องเตรียมพร้อม เสียงในหัวเลยลุกขึ้นมาพูดมากขึ้น
แล้วทำไมมันฟังดูเหมือนอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นเราในตอนปกติเลยคะ
เพราะสมองเรามีระบบ self monitoring หรือระบบตรวจสอบตัวเอง มันทำหน้าที่ประเมินว่าเรากำลังจะทำอะไรพลาดไหม อารมณ์นี้อยู่ได้ไหม คำนี้พูดได้ไหม พอระบบนี้ทำงานมากเกินไป เสียงภายในจะฟังเหมือนอีกคนที่คอยจับผิดตลอดเวลา ซึ่งอาจจะทั้งช่วยและทั้งกวนใจได้ในเวลาเดียวกัน
งั้นสรุปคือเสียงในหัวเกิดจากหลายระบบทำงานพร้อมกัน ทั้งระบบภาษา ระบบระวังภัย ระบบประเมินตัวเองและประสบการณ์ที่ผ่านมา
ใช่เลย และสิ่งที่ทำให้มันฟังดูเหมือนมีพลังมากคือ สมองเราเชื่อเสียงจากข้างในได้ไวกว่าเสียงจากข้างนอก เพราะมันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นความคิดของเราเอง แม้หลายครั้งมันจะแค่เป็นการตีความเร็วๆที่ยังไม่ได้ผ่านการคิดละเอียดเลยก็ได้นะ
โอ้ยแบบนี้แปลว่าบางครั้งเราไม่ได้คิดเยอะ แต่สมองคิดแทนเราไปก่อนแล้ว
ใช่ มันเหมือนการพิมพ์โดยระบบ Auto Complete น่ะนะ พอเริ่มคิดปุ๊บ สมองเลยต่อประโยคเองทันที โดยใช้ข้อมูลเดิมๆ จากความกลัว ความผิดหวัง หรือความเคยชิน
โอเค มายเริ่มเห็นภาพแล้ว สมองมันไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เราเหนื่อย แต่มันทำงานแบบลัดขั้นตอน เพื่อให้เราตัดสินใจเร็วที่สุด จนบางทีเร็วเกินไปด้วยซ้ำ
ถูกต้อง เสียงในหัวจึงเป็นเหมือน AI รุ่นเก่าที่ทำงานไว แต่ข้อมูลที่ใช้ก็เก่าบ้าง เข้าข้างตัวเองบ้าง มโนบ้าง เป็นเรื่องปกติของสมองมนุษย์เลย
ถ้าเสียงนี้มันเกิดขึ้นปกติขนาดนี้ ทำไมยุคนี้หลายคนถึงรู้สึกว่าแพ้มันมากกว่าควบคุมมันได้
พี่สแน็ค หรือจริง ๆ แล้วมันเป็นเพราะเราโตขึ้นเลยคิดเยอะขึ้นหรือเปล่าคะ แบบเด็กๆ ก็มีเสียงในหัว แต่เหมือนมันไม่กวนใจเท่านี้
ไม่ใช่เลยไม่เรื่องโตขึ้นก็มีส่วน แต่สิ่งที่ทำให้เสียงมันดังขึ้นจริง ๆ คือสิ่งกระตุ้นมันเยอะขึ้นแบบไม่ให้พักต่างหาก เมื่อก่อนโลกมันไม่ได้จ่อหน้าเราทั้งวันขนาดนี้
หมายถึงสิ่งที่ทำให้สมองต้องตื่นตัวตลอดเวลา
ประมาณนั้น แต่ยุคนี้มันมีทั้งเสียงที่เราได้ยิน และสิ่งที่สมองตีความเป็นสัญญาณต้องคิดปนกันเต็มไปหมด เช่นเช้าขึ้นมายังไม่ทันลืมตาเต็มดี ก็มีอะไรมากระตุ้นตั้งแต่แสงหน้าจอ การแจ้งเตือน ข้อความค้างไว้ ธุระที่ยังไม่ได้ตอบ ทุกอย่างมันเหมือนเปิดประตูให้เสียงในหัวเริ่มทำงานตั้งแต่วินาทีแรกที่ตื่น
จริงแฮะ บางทีแค่เห็นข้อความที่ยังไม่ได้กดเข้าไปอ่าน สมองก็ขึ้นเสียงแวบมาแล้วว่า รีบตอบดีไหม เดี๋ยวอีกฝ่ายคิดมากไหม
ใช่เลย นี่คือแบบเรียนใหม่ของเสียงในหัวยุคนี้ มันไม่ได้มาจากความกลัวงูกลัวเสือแบบโบราณ แต่เป็นความกลัวตามไม่ทัน ความกลัวดูไม่ดีพอ หรือความกลัวตกขบวนของยุคนี้แทน พอสมองเจอสัญญาณแบบนี้เกือบทั้งวัน มันก็เลยลุกขึ้นมาพูดมากกว่าเดิมเยอะมาก
งั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่มันโดนกระตุ้นทั้งวัน
ใช่ และที่สำคัญคือมันเป็นการกระตุ้นแบบเรียลไทม์เลยนะ ทุกวินาทีเราถูกดึงไปเห็นชีวิตคนอื่นในช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขา เพราะเราเห็นใครสำเร็จเร็วสำเร็จแรง เสียงในหัวของเราก็ปรับโหมดตรวจสอบทันที แบบเราต้องรีบไหม เราช้าไปหรือเปล่า แม้ว่าเรื่องนั้นจะไม่เกี่ยวกับชีวิตเราเลยก็ตาม
อารมณ์ประมาณว่า
เห็นคนอื่นวิ่ง ก็รู้สึกเหมือนตัวเองวิ่งช้าลงเฉยๆ ทั้งที่ความเร็วเราก็เท่าเดิม
ถูกต้อง และจังหวะของโลกมันเร็วขึ้นด้วย ทุกอย่างถูกออกแบบให้เกิดตอนนี้ ทันที เดี๋ยวนี้ เช่นคลิปสั้นไม่กี่วินาทีที่สมองต้องประมวลผลไวมาก เห็นแวบเดียวก็ต้องตัดสินแล้วว่าจะชอบหรือไม่ชอบ กดผ่านหรือดูต่อ สมองเลยชินกับโหมดต้องตัดสินไว และความไวแบบนี้ลามไปถึงการคิดเกี่ยวกับชีวิตตัวเองด้วย
แบบตัดสินทุกอย่างเร็วขึ้นแม้แต่ความคิดของตัวเอง
ใช่เลย พอคิดอะไรนิดเดียว สมองก็รีบแทรกเสียงว่า แน่ใจหรอ ระวังผิดนะ คนอื่นเขาไม่ได้ทำแบบนี้นะ เพราะมันชินกับรูปแบบการประเมินอย่างรวดเร็ว จากสิ่งที่เราเจอทั้งวัน
นี่มันยุคที่ชีวิตจริงยังไม่เริ่มแต่เสียงในหัวเริ่มก่อนแล้วอ่ะพี่
ใช่ บางทีเป็นแบบนั้นจริง ๆ และอีกอย่างนะ โลกยุคนี้เต็มไปด้วยไอเดียเกี่ยวกับความสำเร็จที่ถูกเสิร์ฟมารวดเร็วมาก คนรู้สึกว่าต้องดีขึ้น ต้องเก่งขึ้น ต้องมีอะไรใหม่ตลอดเวลา ความคาดหวังที่หมุนเร็วแบบนี้แหละทำให้เสียงในหัวเหมือนถูกเร่งเสียงขึ้นเรื่อยๆ เพราะมันตีความว่าถ้าไม่พัฒนาเดี๋ยวนี้เท่ากับถอยหลัง
ว้าว กลายเป็นว่าเสียงนี้ไม่ได้พูดเพราะเราอยากคิดเอง แต่เหมือนโดนผลักให้คิดจากสิ่งรอบตัวตลอดเวลา
ใช่ แล้วอย่าลืมอีกตัวกระตุ้นสำคัญ คือความกลัวตกกระแส พอมีอะไรใหม่ มีเทรนด์ มีฟีเจอร์ มีกิจกรรม มีของต้องลอง สมองจะกระซิบเสียงทันที ว่าทำไมยังไม่ได้ทำ คนอื่นลองแล้วนะ เดี๋ยวตกขบวนไม่รู้เรื่องนะ สมองตีความโฟโมเป็นภัยอ่อนๆแบบหนึ่ง เหมือนมันไม่อยากให้เราแยกออกจากฝูง
แบบนี้ก็เข้าใจเลยว่าทำไมเสียงของคนยุคนี้มันถึงไม่นิ่งเลยสักวัน เหมือนถูกปลุกด้วยไฟฟ้าแรงต่ำทั้งวัน แบบค่อยๆช็อตให้คิดตลอดเวลา
นั่นแหละภาพจริงเลย และพอสิ่งรอบตัวมันเร็วขนาดนี้ เสียงในหัวก็ต้องทำงานเร็วตาม เหมือนมันคิดว่าโลกมันหมุนไว ถ้าไม่เตือนเดี๋ยวเจ้าของตามไม่ทัน แต่เตือนมากไปเราก็เหนื่อยเกินไป จนบางคนรู้สึกเหมือนแพ้มันก่อนจะเริ่มทำอะไรจริง ๆ
งั้นสรุปง่ายๆเลย เสียงในหัวไม่ได้ดังขึ้นเอง แต่เพราะโลกภายนอกเพิ่มระดับความถี่ให้มันดังขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่เลย โลกหมุนไวขึ้น แต่สมองมนุษย์ยังเป็นสมองยุคเดิม เลยต้องทำงานหนักแบบที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รับมือเท่านี้ เสียงในหัวเลยพูดเยอะขึ้นเป็นธรรมดา
หมายรู้ไหม เวลาคนพูดว่าแพ้เสียงในหัว จริง ๆ แล้วเขาไม่ได้แพ้ความคิดนะ แต่แพ้การตีความแบบสุดโต่งของตัวเองต่างหาก เสียงในหัวมันไม่ได้มีพลังเวทมนต์อะไรหรอก แต่มันรู้วิธีทำให้บางเรื่องดูใหญ่กว่าความจริงได้อย่างน่าตกใจ
อารมณ์แบบเอาเรื่องเล็กๆ มาขยายให้เป็นหนังดราม่าเต็มตอนเหรอ
ประมาณนั้นเลย ตัวอย่างง่าย ๆ เลยนะ ก่อนจะโพสต์รูปอะไรสักอย่าง เสียงในหัวกระซิบมาแบบเนียนๆว่า ถ้าคนไม่ไลค์ล่ะ ถ้าเงียบสนิทล่ะ ทั้งที่เหตุการณ์จริงยังไม่เกิดสักวินาทีเดียว แต่เรารู้สึกเหมือนมันเกิดไปแล้วทันที
จริง บางทีรูปก็สวยนะ แต่เสียงในหัวทำให้รู้สึกเหมือนกำลังส่งงานประกวดยังไงอย่างนั้นนะ
ถูก แล้วพอจะเริ่มทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆ แทนที่จะเริ่มให้เสร็จไปทีละสเต็ป เสียงในหัวก็ขึ้นมาแบบ คนอื่นเขาทำเร็วกว่านี้หรือเปล่า เราช้าไปไหม กลายเป็นว่าก่อนเริ่มทำเราเหนื่อยกับเสียงที่ยังไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงไปแล้วหนึ่งยก
เหนื่อยตั้งแต่หน้าบ้านยังไม่เดินไปประตูหลังเลยอะพี่
นั่นแหละ แล้วอีกแบบหนึ่งที่คนยุคนี้เป็นกันเยอะมากคือ เวลาอยากเริ่มออกกำลังกาย เสียงในหัวจะมาในโหมดจิกกัดสุดๆว่า เริ่มวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เริ่มอีก มันพูดเหมือนรู้อนาคต ทั้งที่มันแค่เอาความพลาดในอดีต มาย้อมสีใหม่แล้วขายให้เราซ้ำ
เหมือนเป็นเพื่อนที่ชอบแกล้งบั่นทอนกำลังใจเราหน่อยๆ แบบรู้จังหวะด้วยนะ ว่าจะพูดตอนไหนให้เราถอดใจเร็วที่สุด
ใช่เลย และเนี่ยแหละปัญหาใหญ่ เสียงในหัวมันไม่ได้ทำตัวเป็นเพื่อนคุยละ แต่กลายเป็นเหมือนผู้คุมกฎที่เอาไม้บรรทัดมาวัดทุกการกระทำของเรา วันทั้งวันไม่ว่าเราจะทำอะไร มันก็ชอบยื่นคำพิพากษามาให้ พร้อมสรุปแบบรวบลัดว่า ดีหรือแย่ ถูกหรือผิด เหมือนเป็นผู้พิพากษาประจำชีวิตที่ทำงานล่วงเวลาโดยที่เราไม่ได้จ้าง
แถมเป็นผู้พิพากษาที่ไม่ค่อยมีเมตตาด้วยนะคะ มีแต่ข้อหาไม่มีคำปลอบ
แน่นอน เพราะมันทำงานบนพื้นฐานการเก็บข้อมูลแบบไม่ยั้ง เช่น ความผิดพลาดในอดีต ความคาดหวังที่เราเคยตั้งไว้ ความกลัวที่เราไม่เคยพูดกับใคร แล้วเอาทั้งหมดมาผสมกันแล้วตีความเร็วมาก พอตีความเสร็จมันก็ส่งสคริปต์มาว่า อย่าทำแบบนั้นนะ ระวังพลาดอีกนะ เขาจะคิดยังไงนะ เสียงแบบนี้แหละทำให้เรารู้สึกว่าแพ้ทั้งที่ยังไม่เริ่ม
อารมณ์แบบเรากำลังจะวิ่งไปข้างหน้า แต่มีใครสักคนดึงเสื้อเราไว้เบาๆทั้งวัน แม้แต่นิดเดียวมันก็ทำให้เราช้าลงเยอะมากอะ
ถูกต้องและที่น่ากลัวคือหลายครั้งที่ทำให้เราช้าลง ไม่ใช่เหตุการณ์จริง ๆ นะ แต่คือสถานการณ์ที่เราสร้างขึ้นในหัว เราแพ้สิ่งที่ยังไม่เกิด แพ้ผลลัพธ์ที่เราเดาเองล่วงหน้า และแพ้คำถามที่ไม่มีใครถาม แต่เราถามตัวเองซ้ำไปซ้ำมา
ง่ายๆเลยคือ ไม่ได้แพ้เหตุการณ์ แต่แพ้เวอร์ชั่นยาย้อมผมของเหตุการณ์ที่สมองเราสร้างขึ้นอย่างสวยงามเกินจริง
เป๊ะเลย เสียงในหัวไม่ใช่ผู้ร้าย แต่เวลามันตีความเกินจริง เมื่อร่วมกับความกดดันของยุคนี้มันเลยกลายเป็นชุดข้อมูลที่ทำให้เราคิดว่า เราไม่พอ เราช้าไป เราด้อยกว่า ทั้งที่ความจริง เราแค่ถูกสคริปต์ในหัวหลอกแบบเนียนๆ
งั้นสรุปเลยนะพี่ เสียงในหัวไม่ใช่ปัญหา การคิดก็ไม่ใช่ปัญหา แต่การเชื่อมันแบบไม่ตั้งข้อสงสัยนี่แหละที่ทำให้เรารู้สึกว่าแพ้มันใช่ไหม
ใช่เลย เราไม่ได้แพ้ความคิด แต่แพ้การตีความของสมองตัวเองต่างหาก
ฟังแล้วแบบอธิบายทุกอย่างเลยค่ะ เพราะทุกทีไม่ได้แพ้ความจริง ไม่ได้แพ้เหตุการณ์ แต่มันคือแพ้สถานการณ์ที่เราเอามาปรุงเองล้วนๆ
มายรู้ไหมจริง ๆ แล้วเราไม่ได้แพ้เสียงในหัวหรอกนะ เสียงอ่ะมันไม่มีพลังอะไรพิเศษเลย แต่ที่แพ้คือแพ้วิธีที่เราเชื่อมันแบบทันทีทันใดมากกว่า เวลาความคิดมันออกโทนลบ สมองจะตีความว่า นี่คือภัย พอตีความแบบนี้ปุ๊บ ฮอร์โมนความเครียดก็เพิ่มขึ้นทันที เหมือนมีคนเร่งปุ่ม volume ในหัวให้ดังขึ้นเองเลย มันเลยกลายเป็นว่า เสียงในหัวดังขึ้น เพราะสมองเข้าใจผิดว่า เรากำลังต้องรับมือเหตุฉุกเฉิน
อารมณ์ประมาณว่า มีเรื่องเล็กๆ แต่สมองคนเราดันเปิดโหมดไซเรนใหญ่ก่อน
ใช่เลย และมันจะยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราเชื่อตามทันทีโดยไม่ถามอะไรเลย ถ้าให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ นะ เสียงในหัวคล้ายๆ กับมือถือที่เราปิดโหมดสั่น แต่การแจ้งเตือนเด้งทุกวินาที พอเราเห็นไฟหน้าจอวูบวูบบ่อยๆ เราก็จะรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังเรียกหาเรา ทั้งที่จริง ๆ แล้วมีไม่กี่ข้อความที่สำคัญจริง ๆ ด้วยซ้ำ แต่เพราะใจเราไปใส่ใจทุกแจ้งเตือนโดยไม่คัดกรอง มันเลยดูเหมือนมีเหตุเร่งด่วนตลอดเวลา ทั้งที่จริง ๆ แค่ข้อความโปรโมชั่นร้านชานมที่เด้งซ้ำๆ
เข้าใจเลยค่ะ แบบเวลาเจอโปร 9.9 หรือ 12.12 นั่นไง ทั้งที่ของไม่จำเป็น แต่เสียงในหัวจะมากระซิบแบบมั่นใจว่า ของมันต้องมี ลดเยอะมาก เดี๋ยวของหมด แล้วสุดท้ายก็ยอมแพ้มันเฉยเลย กดใส่ตะกร้าไปทั้งที่ต้นเดือนเพิ่งบ่นประหยัดอยู่
ใช่เลย นี่คือภาพชัดมาก เพราะความคิดนั้นไม่ใช่ข้อเท็จจริง แต่เป็นเสียงตีความแบบไวๆของสมอง มันเอาอารมณ์ ความเร่งรีบ และกลัวพลาดแบบปั่นรวมกัน แล้วผลักเราให้เชื่อตามแบบไม่ทันคิด พอเราเชื่อไว เสียงก็ดังไว มันเลยเหมือนเปิดลำโพงใส่แบตใหม่ แล้วเร่งดังขึ้นทุกครั้งที่เรายอมตาม
งั้นมันไม่ใช่ว่าเสียงในหัวเก่งกว่าเรานะคะ แต่เป็นว่าเราดันให้เครดิตมันเร็วเกินไป
เป๊ะเลย ปัญหาไม่ใช่เสียง แต่เป็นความไวในการเชื่อ เรามักเชื่อเสียงที่มาจากข้างในง่ายมาก เพราะมันฟังดูเหมือนความคิดของเราเอง ทั้งที่จริง ๆ มันแค่การเดาเร็ว ๆ ที่สมองโยนมา และนี่แหละ คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าแพ้เสียงในหัว ทั้งที่จริง ๆ เราแพ้ความรีบของตัวเองมากกว่า
เข้าใจเลยค่ะ สรุปคือเสียงไม่ได้น่ากลัว แต่เราเป็นคนขยายมันให้ใหญ่เอง เหมือนตอนเห็นโปรลดราคาเยอะๆ ทั้งที่ในชีวิตจริง เราไม่ได้ต้องมีอะไรเพิ่มเลย แต่ใจมันขยายความสำคัญของมันไปไกลมาก
ใช่เลย และถ้าเรารู้ทันตรงนี้นะ เสียงในหัวจะเริ่มเบาลงทันที เพราะเราไม่ได้หยุดเสียง แต่เราเปลี่ยนท่าทีที่ตอบสนองต่อมัน พอเราเริ่มตั้งคำถามว่า นี่ความจริงหรือความรู้สึก เราอยากทำจริง ๆ หรือเสียงมันเร่งให้เรารีบ ความคิดก็จะกลับมาตามขนาดจริง ไม่ขยายใหญ่เวอร์เหมือนตอนที่เราเชื่อทุกอย่างที่มันบอก
แบบนี้ก็แปลว่า เราคุมเสียงได้โดยการคุมปฏิกิริยาของเราก่อน ไม่ใช่คุมเสียงใช่ไหมคะ
ใช่เลย เสียงยังอยู่ แต่ไม่ใช่ผู้คุมเราอีกต่อไป เอาล่ะไมค์หลังจากเราคุยกันมายาวๆวันนี้มันชัดมากเลยนะ ว่าเสียงในหัวไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นแอปพื้นฐานของสมองที่ติดมากับมนุษย์ตั้งแต่รุ่นแรก ๆ ปัญหามันไม่อยู่ที่เสียง แต่อยู่ที่เราดันกดปุ่มเชื่อแบบอัตโนมัติ โดยไม่ดูปริมาณแบตของเหตุผลก่อน นั่นแหละ
ถ้าพูดแบบให้เห็นภาพคือเสียงมันก็ยังอยู่นั่นแหละ แต่เราไม่จำเป็นต้องแตะมันทุกครั้งเหมือนแจ้งเตือนลดราคาใช่ไหมคะ
ใช่เลย ถ้าจะไม่แพ้เสียงนี้ วิธีง่ายที่สุดคือ ฝึกเลือกว่าจะสนใจเสียงไหน และปล่อยเสียงไหนให้เด้งผ่านไปเฉยๆ ไม่ใช่ทุกเสียงที่ดังเท่ากับใช้ได้ ไม่ใช่ทุกสิ่งที่คิดเท่ากับจริง และไม่ใช่ทุกอย่างที่รู้สึกต้องเชื่อทันที
พี่สแน็คมีวิธีให้คนฟังเริ่มทำวันนี้เลยไหมคะ แบบง่ายๆ ไม่ต้องนั่งสมาธิบนเขา ไม่ต้องถือคริสตัลเรียกพลัง
มีแน่นอน เอาแบบเรียบง่าย และใช้ได้ทันทีในชีวิตจริงเลยนะ 1. ฟังเสียงแต่ให้คะแนนความจริงด้วย ถ้าเสียงกระซิบว่า ระวังนะ เดี๋ยวทำพัง ให้ถามกลับว่า เสียงนี้มีหลักฐานไหม หรือเป็นเสียงที่ชอบดราม่าเกินเรื่อง แยกความรู้สึกออกจากข้อเท็จจริง แค่นี้เสียงก็ลดพลังไปครึ่งหนึ่งแล้ว 2. ตั้งชื่อเสียงในหัวใหม่ให้ตลกเข้าไว้ มีคนตั้งชื่อเสียงในหัวว่า แม่บ้านตรวจลิสต์บ้าง เจ้าแสะประจำแฟลตบ้าง พอเสียงมันว่าอะไรเราก็ เออเออ รู้แล้วจ้า คุณเจ้าหน้าที่ตรวจสอบคุณภาพชีวิต พอเราเล่นกับมัน มันจะจริงจังกับเราไม่ได้อีกต่อไป 3. ให้สมองได้เงียบบ้าง แค่วันละ 10 นาที ไม่ต้องฝึกหนัก แค่ไม่ดู ไม่ฟัง ไม่ตอบอะไร เหมือนรีเซ็ตระบบ โทรศัพท์ก็ยังต้องพัก สมองเราก็เหมือนกัน พอสมองได้พัก เสียงก็ลดระดับลงเองแบบธรรมชาติ
ฟังดูง่ายแบบอยากลองตอนนี้เลยนะคะพี่ คือมันไม่ใช่การห้ามเสียง แต่เป็นการห้ามใจไม่ให้เชื่อเสียงแบบรวดเร็วเกินไป
ใช่เลย เราแค่ต้องขยับจากโหมดเชื่อตามทันที มาเป็นโหมดฟังก่อน แต่คิดเองด้วยนะ เพราะสุดท้ายคนควบคุมชีวิตไม่ใช่เสียงในหัว แต่คือเราเอง
ฟังแล้วรู้สึกเบาเลยค่ะ เหมือนได้รู้ว่า เออ เสียงในหัวไม่ใช่สิ่งที่ต้องต่อสู้ แต่เป็นอย่างหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้วิธีคุยด้วยมากกว่า เหมือนเสริมทักษะใหม่ให้ตัวเองเลย
ถูกต้อง และยิ่งยุคนี้เต็มไปด้วยสิ่งกระตุ้น เสียงที่ดังขึ้นไม่ใช่เรื่องผิด แต่ถ้าเรารู้ทัน เราจะไม่ถูกลากไปทั้งวันเหมือนเดิม ชีวิตไม่ได้ต้องเงียบ แต่ต้องมีจังหวะให้เสียงภายใน ไม่ใช่คนเดียวที่พูด
และสุดท้ายไม่ว่าเสียงไหนจะดังแค่ไหน ถ้าเรารู้จักมันดีพอ เราจะไม่แพ้มันง่าย ๆ อีกต่อไป และถ้าใครกำลังฟังตอนนี้อยู่ รู้ไว้นะคะว่าไม่ใช่คุณคนเดียวที่มีเสียงแบบนี้ ทุกคนมี แต่ทุกคนฝึกจัดการได้
และนี่คือเหตุผลที่เราทำรายการนี้เลยนะไม้ เพราะบางทีสมองก็แค่ต้องการขนมชิ้นเล็ก ๆ ที่ย่อยง่าย เพื่อให้มันผ่อนคลายแล้วคิดได้ชัดขึ้น
ใช่เลยค่ะ และนี่คือรายการ
มายด์สแนค ขนมชิ้นเล็กสำหรับสมองที่ชอบคิด เรื่องวิทย์วิทที่เราเอามาเล่าให้กรุบกรอบ ฟังง่ายและเอาไปใช้กับชีวิตได้จริง
และถ้าชอบตอนนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกลับมาฟังของอร่อยสำหรับสมองอีกเพราะตอนหน้าเราเตรียมขนมชิ้นใหม่ที่รับประกันว่าอร่อยในแบบความรู้แน่นอน
ๆ แล้วเจอกันตอนหน้าครับทุกคน